อยากถวายปัจจัยพระทำได้ไหม ทำได้ นะ ต้องมีไวยาวัจกร รัชกาลที่ 4ท่าน ตั้งระบบนิตยภัต นิตยภัตก็คือ ให้ค่าอาหารพระสังฆาธิการทั้งหลายหลวงพ่อก็ได้นะหลวงพ่อมีเงินเดือนนะ เดือนละ 1,800 บาทวันละ60 บาทกินก๋วยเตี๋ยวได้ชามหนึ่งนะ พระสังฆราชนะได้ 30,000 กว่าบาท เงินเนี้ย เข้าบัญชีต้องเข้ากรุงไทยนะ เข้าบัญชีไว้ ตั้งแต่หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดนะเงินนี้ก็เข้าบัญชีทุกเดือนทุกเดือน เดี๋ยวนี้ไม่รู้คงเป็นแสนแล้วนะดูนะ หลวงพ่อไม่เคยไปยุ่งเลย ไม่ได้ยินดีว่าเงินของเรา ก็ตั้งใจอยู่ว่า ไม่ต้องเป็นเจ้าอาวาสเมื่อไหร่นะเงินนี้ก็จะโอนเข้าวัด ไม่เอา ถามว่า พระเจ้าแผ่นดินถวายนิตยภัตอาบัติไหมไม่อาบัติ แต่ถ้าพระยินดีพระอาบัติ ถ้าพระเจ้าแผ่นดินถวายผ่านระบบเนี่ยพระไม่ได้จับเงินนะพระไม่ได้อาบัติ แต่ถ้าพระยินดีพระก็อาบัติ เนี่ยมันละเอียดอ่อนนะธรรมะวินัย เราจะมานึกเอาตามใจชอบไม่ได้ อันนี้เรื่องของวินัยเรื่องของธรรมะก็เหมือนกันนึกเอาตามใจชอบไม่ได้ อยู่ๆไม่เรียนไม่ศึกษา ปริยัติก็ไม่มีอ่านอะไรนิดๆหน่อยๆครูบาอาจารย์ฝ่ายปฏิบัติก็ไม่มี สอนเหยงเหยงเหยงนะ ทีก็เที่ยววิจารณ์ไอ้น้นถูกอันนี้ผิดบางคนก็ด่าพระเพลินไปเลยนะ สนุก เรียกยอดไลค์และยอดแชร์อะไรเงี้ยสนุก ไม่รู้หรอกว่าทำบาป ไม่ได้ปกป้องศาสนานะเที่ยวไปด่ามั่วซั่วไปนะด่าพระไปเรื่อยๆทำลายศาสนานะ งั้นเราควรจะรู้นะทั้งธรรมะทั้งวินัยธรรมะหลวงพ่อสอนมาเยอะแล้วล่ะ วินัยไปอ่านเอาเอง หลวงปู่ดูลท่านเคย สอนลูกศิษย์นะ สอนพระ บอกพระวินัยให้ดู ให้ศึกษาแล้วก็ เรียนปาฏิโมกข์